ปลอกหมอนหนุนเจสสิก้า Tencel 500 เส้นด้าย 1 แพ็คมี 1 ใบนะคะ อันนี้จะค่อนข้างเนื้อดีมาก ความละเอียดอยู่ถึง 500 เส้นเลยนะคะ ปลอกหมอนหนุน 3 แบบ เราเริ่มที่ปลอกหมอนหนุนของ Four Seasons ใน 1 packing ของเราจะมี 2 ใบ ลูกค้าลองดูเนื้อดีนี่ค่ะ เป็นขนาดกว้าง 58 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ยาว 68 เซนติเมตร เนื้อดีสีสวย มีหลายสี เช่นอันนี้สีเขียว แล้วก็มีแบบเป็นลายชมพูหวานๆ เป็นลายเลมอนเลยนะ อันนี้เป็นปลอกหมอนหนุนของทิวลิป จะมีทั้งแบบสีขาว อันนี้เป็นสีขาวล้วน1 packing อันนี้จะมี 2 ใบนะคะ ข้างในเป็นขนาดมาตรฐานกว้าง 19 นิ้วและยาว 29 นิ้ว เนื้อดีผ้าโพลีเอสเตอร์นะ ความละเอียดของเส้นด้าย 300 เส้น มีทั้งสีขาวแล้วก็มีทั้งแบบเป็นสีนะคะ อันนี้คือปลอกหมอนหนุนของทิวลิป ปลอกหมอนหนุนที่คุณลูกค้าถามหากันมามาก อันนี้เป็นปลอกหมอนหนุนของเจสสิก้าเทนเซลโดยมีความละเอียดของเส้นด้าย 500 เส้น มีทั้งแบบสีพื้นแล้วก็แบบเป็นลาย เนื้อดีมาก เนื้อนุ่ม เคลือบสารป้องกันไรฝุ่นเรียบร้อย เนื้อสวยมากเลยนะคะ เนื้อนุ่ม มีหลากหลายสี อันนี้จะเป็นสีทอง สีเขียว olive สีน้ำตาลค่ะ ฟ้าอมน้ำเงินนะ หรือคุณลูกค้าอยากได้เป็นลายก็มีนะ พื้นสีชมพูโอโรส T859 หรืออย่างอันนี้เป็นลายใหม่ 867 ลายบ้านก็สวยนะ T846 ลายสีฟ้าอันนี้ค่ะ T865 ยังมีอีกหลายลายนะคะเจสสิก้าเทนเซล500 เส้นด้าย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ